สวัสดีครับคุณที่รักครับ นี่คือรายการ R U Ready After Work เลิกงานแล้วเจอกันกับผมตั้ม สมประสงค์สิงหวนวัฒน์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทองหล่อซอย สิบสาม ผมได้ส่งพิธีกรรับเชิญ สาวแสนสวยของเราคือน้องแอนนั่นเองไปเดินช้อปปิ้งที่ซีนสเปซซึ่งอยู่ตรงข้ามกับร้านที่ผมจะพา คุณคุณที่รัก ไปนั่ง ไปชิมอาหารกันนะครับ สักครู่ผมจะพาคุณที่รักไปดูร้านชิลๆอีกร้านหนึ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้ครับ สักครู่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ R U Ready After Work รายการที่จะพาท่านผู้ชมไป chill out กันหลังเลิกงานครับผม ซึ่งวันนี้นะครับพี่ตั้มก็จะพาท่านผู้ชมไป chill out กันที่ย่านทองหล่อครับ ซึ่งย่านนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งรวมร้านอาหารอร่อย ผับ แหล่งช้อปปิ้งชื่อดังบนถนนสุขุมวิทและเป็นย่านที่มีชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่มาก จนถูกขนานนามว่าเป็น Little Tokyo เลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าร้านที่พี่ตั้มจะพาท่านผู้ชมไป chill out กันนั้น คือร้านอะไร
และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Chilliu นะครับ ซึ่งอยู่ใน ทองหล่อซอย สิบสาม เอาละเดี๋ยวผมจะพาคุณคุณที่รักไปชมบรรยากาศภายในร้านว่าเป็นยังไงและมีอาหารอะไรให้พวกคุณชิมหลังเลิกงานตามผมมาครับ และตอนนี้ผมอยู่ในร้าน Chilliu นะครับ อยู่กับ หุ้นส่วนซึ่งเป็น น้องๆที่สนิทกับผม ทุกคนเลย อ่ะ แนะนำตัว
ครับเอ่อผมอูครับ
เอ่อผมจิมมี่ครับผม
ลูกปัดค่ะ
เต้ครับ
อ่ะถามเริ่มแรกก่อน คิดยังไงมาเปิดร้านกัน ในฐานะที่เราก็สนิทกันพอสมควร ก็เจอกันตามสถานที่ต่างๆ ทำไมมาเปิดร้านเนี่ยทำไมมาเปิดร้าน
ต้องต้องต้องคนนู้น
อืม
ครับเอ่อจริงๆแล้วพวกเราเองนะฮะก็มีความสนใจในธุรกิจอาหารนะครับอยู่แล้ว แล้วก็เราก็มานั่งมองกันว่าเออเราจะทำอะไรได้ตรงในพื้นที่ตรงบริเวณทองหล่อตรงนี้ดีนะครับสิ่งที่เราคิดกันก็คือว่าตรงแถวนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดไปก็คือร้านส้มตำ
อืม
นะครับเพราะว่าเราจริงๆหลายๆคนก็อาศัยอยู่แถวนี้นะฮะก็เห็นว่าเออการจะหาซื้อส้มตำที่อร่อยๆกินเนี่ยยากพอสมควรนะครับอันนี้เราก็มองต่อไปว่าส้มตำถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อก็ได้ concept มาว่า เราต้องทำส้มตำที่ค่อนข้าง สะอาดนะครับเป็นมีคุณภาพนะครับใช้วัตถุดิบวัตถุดิบที่ดีนะครับและที่สำคัญที่สุดคือใช้สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตร
ครับ
homemade ของพวกเราที่มีนะครับเป็นเป็นสูตรจากที่บ้านของเราเองเนี่ยแหละครับทั้งแม่ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เอามา ลองกินกันดูว่าสูตรไหนที่เราจะเลือกมาไว้ในร้านอาหารนะครับครับ
จริงๆแล้วแบบก็ทำก็มีงานทำกันปกติอยู่แล้ว ซึ่งค่อนข้างยุ่งในแต่ละคนใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่คือแบบเปิดเล่นๆหรือเปิดจริงๆจังๆ
จริงฮะจริง
ต้องจริงจังแน่นอนครับ
<laughs> เพราะแต่ละคนแบบ คือเป็นเจ้าของธุรกิจกันหมดนะครับ คือแบบมีงานวุ่นวายกันหมดเลยแต่ว่า
ครับ
นี่เป็น hobby หรือเปล่าหรือเป็น
อ๋อไม่ฮะนี่คือทำจริงจังเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าจริงๆเราเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็มองเป็น
ครับ ครับ ครับ
serious business อยู่แล้วนะครับเห็นโอกาสในการทางการตลาดด้วยและที่สำคัญคือชอบด้วยนะฮะแล้วก็มองว่าเอ่อเราเองมีมีเขาเรียกว่าศักยภาพที่จะทำจริงๆคือไม่ใช่ว่า
ครับ อือฮึ
สมมุติว่าตอนนี้อยากจะให้เปิดร้าน
อืมอืม
ซูชินะครับทำไม่เป็นเลยแต่อยากทำอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เนี้ยเรามีสูตรที่กินกันมาตลอดนะฮะเกือบทุกอาทิตย์คุณพ่อคุณแม่ทำให้กินกันอย่างเงี้ยครับก็เอามาใช้ในร้านนะครับ
อ่า
แล้วก็คัดสรรแบบวัตถุดิบที่ดีหน่อยแล้วก็เอาไอเดียใหม่ๆเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับก็ก็ก็คิดว่ามันเป็น
อือฮึ
ธุรกิจที่ดีครับ
และ คอนเซปต์ร้านมีไหมเต้
คอนเซ็ปต์ จริงๆก็ไม่มีนะครับ
<laughs> ว่าแล้ว <laughs> อ่ะ
ก็ อาอาศัยว่า อาศัยว่าใช้ของที่มีอยู่เดิม
ครับ
เอามาดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มันดู
ครับ
สวยงามตามที่ชอบกันไม่ไม่ไม่มีอะไรที่แบบ เป็นคอนเซปต์หลักๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ก็
แต่เสริมก็ เสริมก็คืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าทำให้เหมือนเหมือนรู้สึกบ้านเป็นบ้านนะ
ก็ ให้เหมือนบ้านเหมือนสวนอะไรอย่าง
อ่า เป็นที่
ครับ
เงี้ยไปแต่ว่าถึงพื้นที่มันจะ
hang out ของพวกเราแบบหลังเลิกงานมาเจอกันอะไรอย่างงี้ประมาณนี้หรือเปล่า
อ่าใช่ฮะแต่ก็ถึงพื้นที่มันจะไม่มีสวนหรืออะไรก็พยายามทำให้มันคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
homey หน่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
และ
ประมาณนั้น
นี่นี่เปิดมานานยังจริงๆแล้วแบบก็เพิ่งเสร็จเนี่ยเพราะว่า พี่เพิ่งเจอเต้ไม่กี่วันนี่เองกำลังแบบนั่งแต่งร้านอยู่เลยวู วูวู
เปิดมา สามวันครับ
สามวันนะครับ
ที่เปิดจริงๆเปิดจริงๆสามวันแต่ว่าก็
ครับ
run test กันมาดูเป็นสักอาทิตย์ได้อาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนั้น
เมนูอาหารเนี่ยใครเป็นคนคิด อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยเมนูอาหารเนี่ยก็คงจริงๆอย่างที่บอกว่าขอสูตรมาจากทั้งทุกๆคนนะฮะแต่ว่าถ้าหนักหน่อยก็อาจจะมาจากทางที่บ้านผมนะครับโดยที่น้องสาวผมเนี่ยเขาเป็นคนช่วยจูนสูตรที่เป็นปกติคุณแม่ตักนะฮะโดยที่นึกจะทำยังไงก็ใส่เข้าไปเองตามความชินมืออย่างเงี้ยมาเป็นสูตรอาหารที่สามารถจะมาขายได้จริงๆ
ครับ อืม อือฮึ ครับ ครับ
และสามารถทำให้ได้เหมือนกันทุกวันนะครับก็ก็ค่าตรงนี้อาจจะต้องให้เครดิตตรงน้องสาวที่ที่เป็นคนทำนะครับ
ครับ
แล้วก็
น้องสาวสองคนนะ
ฮะ
เนี่ย
แล้วก็แล้วก็คุณแม่
<laughs>
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณแม่นะครับก็ว่า ถึงแม้ท่านจะไม่ได้มีส่วนถือหุ้นเลยแต่ก็
ครับ
ช่วยทุกวันมาเป็นหลายเดือนนะฮะ
ครับ อืม
ก็อายุก็มากแล้วแต่ว่าก็อยากถ่ายทอดให้ครับ
เพราะจริงเราพวกเราก็แบบเดินผ่านแถวนี้มาเยอะเพราะตรงนี้มันก็อยู่ในใจกลางเมืองนะครับอยู่ตรงทองหล่อซอยสิบสามก็ข้างๆ J Avenue ข้างๆ After You
ครับ
อาร์ พี เอ็ม ทุกอย่างมาตรงนี้ปุ๊บก็พร้อมสับคุณจะมา hang out ตรงนี้อ่าปิดกี่โมงจริงมานั่งได้ยาวเลยใช่ป่ะ
เออ
ก็จริงๆแล้วร้านก็จะปิดถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ว่า last order ก็สามทุ่มครึ่งนะครับก็สามารถหลังจากสามทุ่มครึ่งก็ยังนั่ง hang out กันต่อได้ไม่มีปัญหา
คือห้ามสั่งอาหารแล้วก็เป็นดื่มกัน
ก็มีอาหารใช่ก็มีอาหารอาหารทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาหารทานเล่น
ง่ายๆที่เป็นของแห้งเงี้ยครับยังสั่งได้
แต่ถ้าครัวครัวใหญ่จะปิดสามทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
อืม เปิดกี่โมงครับเปิดกี่โมง
อ่าก็เราเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วก็อ่ามีพักเบรกช่วงบ่ายนิดนึงครับบ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งพักเบรกนิดนึง
ก็มีเครื่องดื่มอะไรปกติใช่ไหมครับอ่าแอลกอฮอล์
ใช่ครับ ก็มีครับผมมี
ผมถามว่าผมเน้นตรงนี้นะฮะ
<laughs>
<laughs> เพราะไม่มีผมไม่น่าดื่มไม่ไม่น่าเข้ามาทานนะฮะ
มีอยู่แล้วครับเพราะว่าแอลกอฮอล์นี่จริงๆก็เหมาะกับอาหารไทยที่รสจัดอยู่แล้วด้วยนะฮะกินแก้มกันได้ครับ
ใช่
ครับ
อ่าถามสาวๆบ้างดีกว่าอ่าเมนูอะไรเป็นเมนูเด็ดครับ
เมนูแนะนำตอนนี้นะคะอยากที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นเอ่อส้มตำปลาร้าญี่ปุ่น
อืม
เพราะว่าอาจจะคนอาจจะยังไม่รู้จักมากนัก
ส้มตำ
ปลาร้าญี่ปุ่น
ฮะ
ปลาร้าญี่ปุ่นค่ะ ยังไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ
คือไม่เคยค่ะ
ค่ะปลาร้าญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆปลาร้าเอ่อบ้านเราเนี่ยจะเป็นปลาแต่ถ้าเกิดเป็นส้มตำปลาร้าญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นปลาหมึกค่ะแล้วก็ตำกับ เอ่อแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
ว้าว
อันนี้ส่วนใหญ่เอ่อต่างชาติหรือคนไทยก็มาชิมแล้วก็ชอบนะคะเพราะว่ามันมันจะไม่จัดจ้านมากนะ
ปลาร้าญี่ปุ่นคือปลาหมึก
ค่ะ
ใช่ชิโอชิโอการะครับที่เป็นปลาร้าเขาปลาหมึกดองปลาหมึกดอง
ปลาหมึก ปลาหมึกดองใช่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นี่นี่ขอขอดูหน้าตาเมนูอาหารหน่อยได้ไหมทีละอันทีละอัน
ได้ ได้ค่ะ
มา เอาละ เดี๋ยวผมจะพา คุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับมาดูหน้าตาส้มตำปลาร้าญี่ปุ่น เป็นเมนูแรกที่ หุ้นส่วนเจ้าของร้าน Chilliu แนะนำนะครับสักครู่ครับ
ในช่วงหน้านะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับเมนูเด็ดประจำร้าน Chilliu นั่นก็คือส้มตำปลาร้าญี่ปุ่นกับเมนูต่างๆ อีกมากมาย และเตรียมพบกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากน้องแอน พิธีกรรับเชิญสาวแสนสวยของเรา ที่วันนี้นะครับไม่ได้มาตัวคนเดียว แต่พาแฟนคลับมาพบกับพี่ตั้มสมประสงค์ของเราด้วยครับ
เมนูที่สี่ก็จะเป็นเส้นกรอบขี้เมาค่ะ
มันอาหารของพี่เลยนะ
<laughs> อุ้ยนี่ชื่นชมมาก
แม่บ้านญี่ปุ่นกินแล้วบอกว่าสุโค่ยสุโค่ยอะไรเงี้ย
โอ
ครับ
โออิชิ
้ คุ้นคุ้นหูมาก
เพราะตอนนี้พี่ตั้มสาวๆตะเกียไปเสียพลังงานเยอะเริ่มหิวข้าวแล้วว่ะ
พี่ตั้มเลี้ยง
นี่